ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @inblack เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ทุกคนจะทำการประกาศเกี่ยวกับตัวเกมปิดยาวทุกคนหรือว่าเป็นการกำหนดการเกี่ยวกับอัปเดตครั้งใหญ่เป็น 2024 นะครับก็มีกำหนดการอะไรกันบ้างเราทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ครบ 100,000 Subscribe บน YouTube กิจกรรมแจก ID ตามไปที่นี่เลย ร้านขาย ID eFootball อีสานบ้าเป็ดรับซื้อและขาย ID ราคาถูก มีตั้งแต่หลักสิบไปจนหลักพันที่สำคัญผ่อนได้ทุกราคาเลยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจก ID ทุกๆ 4 วันนะทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ ร้านขาย ID อีสานบ้าเป็ดอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงการยืนยันกำหนดการเกี่ยวกับการปิดอัปเดตยาวหรือว่าการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชันของ 2024 นะครับ ซึ่งปัจจุบันทุกคนหรือว่าล่าสุดนะครับตัวเกมได้มีการประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีการอัปเดตเป็น eFootball 2024 ในวันที่ 4 เดือนกันยายน หรือว่าวันที่ 4 เดือนหน้านี้นั่นเองนะครับก็สำหรับวันที่ 4 กันยายนทุกคนมันตรงกับวันจันทร์นั่นเองนะครับผมก็คาดว่าน่าจะมีการปิดอัปเดตยาวถึง 4 วันกันเหมือนเดิมนะครับจะเปิดอีกทีก็คือวันพฤหัสที่ 7 นั่นเองนะครับวันนี้ก็คือเป็นการ ประกาศถึงกำหนดการปิดอัปเดตยาวๆของ 2024 นะครับย้ำอีกทีนะครับว่าสำหรับการปิดอัปเดตยาวนะครับจะมีการเริ่มปิดอัปเดตก็คือวันที่ 4 กันยายนนะครับจะเปิดอีกทีก็ประมาณ วันที่ 7 ไม่รวมเวลาเลื่อนนะทุกคนหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้นหรือไม่ก็อาจจะช้ากว่านั้นนี้ก็ต้องรอการประกาศเพิ่มเติมแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชันของ 2024 นะครับ สำหรับเหตุผลหลักๆที่มีการอัปเดตในครั้งนี้ก็คือมีการอัปเดตทีมตกชั้นนะทุกคนหรือว่าทีมได้เลื่อนชั้นนะครับรวมไปถึงลิขสิทธิ์ทีมใหม่ๆที่ตัวเกมได้มีการเซ็นสัญญาเพิ่มเติมนะครับวันนี้ก็จะมีทีมไหนกันบ้างเราต้องการรอดูอีกทีแล้วกันนะครับแล้วก็นักเตะที่มีการย้ายทีมนะครับวันนี้ก็ตัวเกมนะครับจะมีการอัปเดตให้หลังการอัปเดตเวอร์ชัน 2024 นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเหตุผลหลักคร่าวๆเขาเริ่มมีการแจกฟรีเยอะแยะมากมายกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับการอัปเดต 2024 นะทุกคน ย้ำอีกทีนะครับว่าจะมีการเริ่มปิดตั้งแต่วันที่ 4 กันยายนหรือว่าวันที่ 4 เดือนหน้าเองนะครับก็ทุกคนนะครับคาดหวังอะไรกันบ้างในส่วนของ 2024 หรือว่าอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยนะครับสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่เป็น 2024 นะครับหรือว่าหาเกมอะไรเล่นแก้เบื่อกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้คงมาทำการอัปเดตให้สั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับกำหนดการของการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมหรือว่าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.